เคยสงสัยไหมคะว่าหน้าใสๆทำไมถึงมีสิวเยอะจัง ทั้งๆที่ดูแลผิวหน้าดีมากๆ ลูกค้าท่านนี้ดูภายนอกผิวใสมากๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำการนวด แล้วก็ดูแลผิวให้กับลูกค้าเราก็ต้องเช็คผิวของลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้าเคยแพ้ครีมดังตามกระแสค่ะ เคยเป็นสิวหนักมาก แล้วก็สิวอุดตัน ลูกค้าผิวค่อนข้างบางค่ะ แล้วก็เป็นคนผิวแห้งมาก มีสิวเสี้ยนสิวอุดตันเยอะมากๆค่ะ ครูรวยได้แนะนำลูกค้าให้นวดผลักสิวเพื่อกำจัดของเสียออกจากชั้นใต้ผิว เคลียร์ผิวให้สะอาดค่ะ แล้วก็ทำการนวดยกกระชับนะคะ เพื่อเป็นการบำรุงผิวจากที่แห้งให้นุ่มชุ่มชื้น กลับมาผิวใสเหมือนเดิมค่ะ ยังช่วยทำให้ผิวของลูกค้าแข็งแรงด้วยนะคะ ลูกค้านวดไปแล้วก็หันมามองสิวเสี้ยนที่ได้นวดออกมาเยอะมากๆ ตื่นมาหน้าใสสวยมากค่ะ